ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม เอฟ อิน พี พี Gaming ครับวันนี้ก็อยู่กับเกาะของผมกันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาทำอะไรนะเหรอ นี่ดูดิ ได้ตัวใหม่มาแล้ว นี่ คล้ายๆ raptor เลยอะทุกคนแต่มันไม่ใช่นะ เออ นี่ครับ อืม ผมเอามันมาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน นี่ ได้แล้ว แพ็กยี่สิบสี่ชั่วโมง วันนี้ก็จะมาทำ quest อะไรพวกนี้นะครับ นี่ เอ้ย น้องน่ารัก
เอาที่เพื่อนๆนะนี่ผมที่ทางด้านซ้ายนะทุกคนเลย
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอรับ quest โอเคครับ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ให้อาหารสองครั้งใช่ไหม
ให้
ให้อาหารตัวอีหยังเนี่ย
แค่นั้นแหละ แล้วดูสิทุกคนนี่คือสัตว์ของเพื่อนๆเราในเซิร์ฟนะฮะนี่ดูสิเห็นไหมสัตว์เขาเท่มันฉลามดูสิโอ้ย
mission เออ
นี่ตัวโคตรใหญ่
โอเค จะแล้ว let's go
ผม
ไปเปิดแพ็กยี่สี่
นี่ใช้สองร้อย
ซอมชอมอกันซอมอกัน มา
ห้าแสนเลย
open
ลองสุ่มดูทุกคน
โอ้ มีโอกาสได้ T-Rex ด้วย
ลองกด
ขอตัวดิ โอ้โห
คูณสามต้องเติมทุกคน
นี่ทุกคนมันมีโอกาสได้ T-Rex ด้วยนะ แต่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง
ตัวละครนะลองสุ่มดู
ที่เหลือก็เป็นแบบ
เป็นตัว
เนี่ย อยากได้ไดโนเสาร์บ้างอ่ะ มันเท่ดี ได้ เจ ดับเบิลยู มาเก้าสิบห้าอัน เยี่ยม
สามารถใส่สัตว์ได้เลย
มาวันนี้ผมก็จะพาไปลง
เฮ้ย
รีบๆนะเพื่อน ก็นะ ผมขอ นี่คลิปเลย เราเรารวยอยู่แล้ว มา มาครับทุกคน เดี๋ยวข้ามไปเลยมาแล้วเมื่อกี้หลุดไปนะครับ อ่ะ โอเค โอเคครับ นี่ โอ้โห โตโอ้โหโหไม่ได้ เอาอีก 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 อีเออ ว้าว เลเวลยี่สิบมาแล้ว โอเค นี่มาดูลูกกินอาหารกัน กระโดดยำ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 อร่อย โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูล่างกัน ไป battle stage กันก่อน มา เออ ผมแอบไปเล่นหลังไมค์มาแล้วก็แพ้ด้วยนะ วันนี้นะครับผมก็จะเอา มา เออแล้วเดิน ฝ่ายตรงข้ามกัน โอ้โห กากมาก
ทีมงานของเราก็ได้บอกว่าถ้าอยากให้คนตื่นก็ต้อง
เอ้ยผมผมมา เอามาถูกด้วยอ่ะ เอาไปกินหนึ่งดอก แตก แตกหนึ่งนะครับทุกคน ดูนี่มันจะตีผมมาไหม I am God เดี๋ยวผมจะเก็บให้ลูก เอ่อ ตัว ตัวที่ผมจะมารีวิวนะครับ ผมจะเก็บมันไว้ตัวสุดท้ายก็แล้วกันนะ แล้วผมจะเอาท่าไม้ตายมันมาให้ได้ มันเป็น มันคล้ายๆแรปเตอร์ คือผมเคยมีเวโรซีแรปเตอร์ด้วยนะ เอ่มช่องเก่าผมอ่ะ เออ จี ดับเบิลยู อี พี งับ ใช่ฮะ ช่องเก่าผม คือผมลง Jurassic World The Game ไปในช่องเก่าผม คือผมมีเวโรซีแรปเตอร์หนึ่งตัวนะ แต่ว่าผมไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย เออ ช่างมันแม่งเถอะ ตีมันไปสิไปนอน เงี้ยมไปนอนดิ นอนดิ มา มาเลย มาเลย let's go let's go เออ ตีตีตีมา เออ ไม่ได้ห่วง ไม่ได้ห่วงอะไรอยู่แล้ว มา มึงมา เอ ไม่ใช่สิ เราเล่นกับคนนะ ไม่ใช่เล่นกับ เอ ไอ จะด่าคนว่าเป็น เอ ไอ แล้วมา ง่าย กระโดดทวนไปหนึ่งทีสามร้อยเก้าสิบสองว้าว โอเคครับก็ชนะไปกับรอบแรกกับบัตเตอร์ ไม่ใช่สิ มันชื่อว่าตัวอะไร
ครับเพราะว่ากลัวจะตายห่าสุนัขแหงอีกก็ได้ใช้พลังโจมตีจากด้านนอกไปทีละนิดเพื่อช่วย
ผม บอรู้จัก